สวัสดีครับโค้ชพี่ตุ้มนะครับ
สวัสดีค่ะโค้ชพี่กุ้งค่ะ
จากเพจ
50ยังฟิตได้
วันนี้เราจะมาออกกำลังกายลดขาข้างกันนะครับ
จริงๆเราได้ทั้งขานอกขาในเลย
ครับผมครับโอเคอ่ะท่าแรกนะครับชูมือขึ้นนะครับเราจะเอามือเข้ามาเตะกับขานะครับข้างไปครับ10 ครั้งไปครับ2 3 4 5 6 7 8 9 10และอีกข้างหนึ่งครับผมไป 1 2 3เตะออกข้างนะครับ 4 5 6 7 8 9 10โอเค จับเอวไว้โอเคเรากวาดขานะครับมาข้างนอกโอเคแล้วออกมาครับผมอันนี้คือนับ1นะครับซ้ายขวาข้างละ10 ครั้งผมไปครับ1โอเค2 3 4จะได้ทั้งขานอกขาในนะครับเนี่ย5 6 7 8 9และ10โอเคสลับข้างครับผม ไป 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเคนะครับ2ท่าแต่ว่าเอาเป็น4ข้างนะครับซึ่งมันจะช่วยในเรื่องของขานอกขาในของเรานะครับ
ค่ะท่าง่ายๆแบบนี้นะคะก็ได้ผลทำให้ขาสวยขึ้นเลย
ครับผม
จากโค้ช
พี่ตุ้มครับผม
และโค้ชพี่กุ้งค่ะ
จากเพจ
50ยังฟิตได้